กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง ศึกสองพี่น้อง <laughs> ก็คือพูดถึงแนวคิดที่กำลังตอบโต้กันระหว่างพี่น้อง ความจริงแล้วต่อยเล่นๆหรือต่อยจริงๆนี่เราไม่รู้นะแต่ว่า ภาพลักษณ์นี่เสียนะ ภาพลักษณ์นี่เสีย ส่วนการจะทำให้ภาพลักษณ์ ของ ของฝ่ายตรงข้ามเป็นอย่างไรเนี่ย ก็แล้วแต่คนมองบางทีนี่ บางทีนี่พี่สาวนี่ก็พูด พูดถูกนะเพราะว่าเป็นคนมีความคิดพอสมควรนะแต่ว่าเวลาถ่ายทอดมานี่มัน มัน ไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะอาจจะเป็นที่น้ำเสียงก็ได้ เออ แล้วก็สบโอกาสที่น้องชายจะประหัตประหารเลยนะเออเพราะว่า สามสี่ คลิปดูต่อกันวันนี้นี่เป็นเรื่องที่พยายาม พูดถึง สิ่งที่ไม่เหมาะสมของพี่สาวเป็นส่วนมากนะ เอาเอาเรื่องพี่สาวพูดกันที่ผมเห็นว่าเออโอเคนะนั่นก็คือเรื่องเลี้ยงวัวนะ <laughs> เลี้ยงวัวแต่ก่อนนี่มีฉายานะไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มเลี้ยงวัวเหรอถ้าถ้าเป็นพี่นิทัศน์ก็อีกฉายาหนึ่งนะที่ตั้งให้คนนี้เนี่ยก็ โอเควันนี้มาพูดถึงการเลี้ยงวัวซึ่ง เขาก็ยกตัวอย่างในความ คุ้มค่าของการเสียเวลานะ คุ้มค่ากันการเสียเวลาคุ้มค่า ในเรื่องแรงงานแล้วก็ ความคิด ความคิดที่ว่านี่คือคือซื้อฟางมาเลี้ยงวัวแล้วเอาขี้ <laughs> เอาขี้วัวอันนี้นี่เหมือนกับ พูด เขาเรียกว่า พูดหักกันนะนะความจริงนี่ ไหลมันอาจจะไม่ได้มีความประสงค์จะเอา มูลค่าเดิมจากฟางก็คือเปลี่ยนฟางสดเป็นขี้วัวเนี่ย เท่าไหร่หรอกแต่ความจริงวัวมันต้องกินอาหารใช่ไหมอืมก็เลยคิดให้ตัวเองสบายใจว่าซื้อฟางมาเท่านี้นะ เออขี้วัวมาก็ขายได้เท่าๆกันประมาณนี้ แต่เรื่องที่ เรื่องที่เวลาในคนที่เสียเวลาในการเลี้ยงวัวนี่ ก็เห็นด้วยนะถ้า ถ้าคิดในแง่ของ ของค่าจ้างแรงงานในปัจจุบัน ซึ่ง เช่นยกตัวอย่างที่เขาพูดก็คือสามคนเลี้ยงนี่ ปีหนึ่งคิดให้คนละร้อยห้าสิบก็ได้สี่ร้อยห้าสิบ แล้วปีหนึ่งก็ได้แสนหกแล้วมันได้ไหมวัวแสนหกถ้าวัวสามตัวนี่พูดไปพูดมานี่กำลังคิดถึงแอดนัทแล้วก็กล้าพาไปนะที่เลี้ยงวัวแต่ผมรู้เหตุผลอื่นอยู่ ก็คือกล้าพาไปนี่ก็ คุณพ่อเป็นเกษตรกรนะคือพ่อของหลังบ้านนี่แหละ แกดูดูแกแล้วแกจะมีความสุขที่แกมีวัว แกเคยมีวัวมาก่อน แล้วเลิกไปช่วงหนึ่งนะ แต่ช่วงนี้กล้าพาไปเอามาให้แกเลี้ยงกับแอดนัท แกก็มีความสุข ความจริงแล้ว แกอายุเจ็ดสิบเก้าแล้ว ผมไม่อยากให้แกทำงานอะไรมากมายหรอก แต่ก็แกก็ขยัน ขยันกว่าคนหนุ่มด้วยซ้ำไปนะ การหาวัว หญ้าให้วัวกิน แล้วก็พลอยได้ในปีนี้เท่าที่ดูนะ ก็คือได้ข้าวที่ สวยขึ้น เพราะแกเข็นขี้วัวแกเอาไปใส่ที่นาแกนะ <laughs> ก็ดีไปอย่างหนึ่ง ทีนี้มาเปรียบกับสิ่งที่พี่สาวนี่ พูดถึงไหลในจุดนี้ ความจริงนี่ <laughs> ที่ที่ดูแล้วไม่ไม่โอเคอะไรก็บอกว่าเรียนมาทำไม เรียนมายังมาเลี้ยงวัว ความจริงคนเลี้ยงวัวนี่จบสูงก็มีเยอะนะ เพียงแต่ตรรกะในการเลี้ยงหรือแนวความคิดในการเลี้ยงมันแตกต่างกันไปนะ สังคมไทยโดยเฉพาะสังคมบ้านๆแบบพวกผมนี่ชาวบ้านนอกเนี่ย ก็จะมี อันดับหนึ่งเลยคือการเลี้ยงวัวนะเอออันดับหนึ่ง ถ้าไม่นับนานะที่นานี่คือคือเขาต้องทำอยู่แล้ว แต่การเลี้ยงวัวของเขาเนี่ย ก็เป็นอาชีพ อีกอาชีพหนึ่งที่มีเยอะมากคือทุกครัวเรือนนะที่จะเลี้ยงนี่เว้นแต่เลี้ยงบ้านผมนะผมนี่เพราะผมมีข้อจำกัดหนึ่งหญ้าเยอะก็จริงแต่ โหคงไม่ไหวนะเหมือนกับ ที่เขาพูดนี่แหละพี่สาวไอ้ไหลพูดนี่แหละว่าเสียเวลาในการไปเกี่ยวยุ่งเกี่ยวหญ้าคงไม่ไหวนะ อันนี้นี่เป็นจุดหนึ่งที่ผมเห็นด้วยก็คือค่าใช้จ่ายมัน ไม่ ไม่ คือค่าตอบแทนมันน้อยนะ ผมเองก็เคยพูดกับ คนงานหลายคนแต่ผมนี่แนวความคิดผมนี่ ผมไม่ได้เอาตรงค่าตอบแทนตรงๆนะค่าตอบแทนเป็นเพียงองค์ประกอบแต่สิ่งที่ คิดมาก็คือเราไม่สามารถทำได้ถ้าอายุเราเยอะขึ้นนะแต่แต่นี่ต้องยก ยกเอ่อ เอ่อ คุณพ่อละของหลังบ้านนี่เป็นพิเศษนะเจ็ดสิบเก้ายังแข็งแรงไปเกี่ยวหญ้าเฉยอยู่ผมนี่คิดไปว่าถ้านานไปแล้วเนี่ย แก่ตัวมานี่คงทำกับวัวกับสัตว์นี้ลำบากนะ ค่ำๆมืดๆก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าให้วัว ต่อเช้าด้วยตัวสำคัญก็คือถ้าเราอายุเยอะขึ้นแล้วไปจับเชือกวัวนี่เวลามันวิ่งสะบัดนี่มันอาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้ แต่ว่าพูดถึงพี่สาวของตอไหลดีกว่า ที่ที่กล่าวว่าเออมันไม่คุ้มเลยไม่ไม่น่าเรียนถ้าจะเลี้ยงวัวไม่น่าเรียนสูงจบปริญญามาเลยนะมันก็ เนี่ยผมเข้าใจนะเขาพยายามเข็นกันในเรื่อง ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเจ็บปวดหัวใจ เออ ในส่วนข้อแนะนำผมก็ก็น่าจะเหมือนเธอนะบางคนก็บอกว่าเอาทนายไว้เหมือนเขาเขาก็พูดดีนะในส่วนที่บอกว่า เขานี่ต้องการทำเกษตรเพราะว่าเท่าที่เธอถูก เธอถูกสอบนะวันนั้นเนี่ย ก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ถามเยอะเช่นหวาย กล้วยของใครหวายของใครนะ ทุเรียนของใครถ้าเรามองว่านี่คือพยานหลักฐานที่เขาจะเอามาจัดการนางเนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้านางถ้ามองว่าเธอมีความคิดที่โอเคไหมในเรื่องเกษตรก็โอเคนะ คนถ้าอายุเยอะขึ้นไปแล้วนี่ พืชยืนต้นก็น่าจะมี ค่าตอบแทนที่ดี เราดูว่าดีหรือไม่ดีตรงที่ว่าหากเราจ้างคนเราเหลือไหม มากกว่านะถ้าทำนานี่ จ้างคนมาทำนาหรือให้เขาเช่านาทำนาแบ่งกันเนี่ยมันไม่พอกินนะครับถ้าคิดเป็นตัวเงินยิ่งหนักเข้าไปอีก ถ้าเลี้ยงวัวแบ่งกันล่ะเออก็เหมือนกันนะไม่ต่างกันนะเดือนนี้เนี่ยเออ ถือว่าคิดดีนะแต่สิ่งที่ ตอไหลจัดคืนนั่นก็คือการที่ พี่สาวเขานี่ชอบแอบอ้างว่ารู้จักคนนั้นคนนี้ การที่บอกรู้จักอัยการบ้างรู้จักตำรวจบ้าง หรือไม่ก็ รู้จักป่าไม้บ้างมีลายป่าไม้บ้างแบบนี้เนี่ย เเขาบอกว่ามันไม่มีประโยชน์มัน ถ้าผม มองมีประโยชน์ไหม ผมว่าไม่ไม่น่าจะมีประโยชน์นะเพราะว่า เอ่อในเหมือนผมเนี่ยเป็นเป็นทนายก็รู้จักอัยการก็เยอะถามว่า จะไปใช้ท่านให้มาทำในสิ่งผิดกฎหมายกับเรานี่มันไม่ได้หรอกครับมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่ประโยชน์ในทางแบบนี้ไม่ไม่น่าจะดีหรือว่าต่อสู้กับท่าน <laughs> ท่านก็จะออมมือให้เราก็ไม่มีนะครับไม่มีนะต่อให้รู้จัก ศาลผู้พิพากษาเองก็ไปสอนด้วยกันอยู่นะก็ไม่เห็นว่าขึ้นคดีท่านแล้วชนะแพ้ก็มีนะครับ <laughs> เออแพ้ก็มี เพราะฉะนั้นนี่การที่อวดอ้างว่ารู้จัก เจ้านายทั้งหลายนี่มันไม่ใช่สิ่งที่ดีของพี่สาวของตอไหลนะ รังแต่จะให้เขามองคนที่ เราอ้างว่ารู้จัก เป็นเป้านะเป็นเป้าที่จะ อยู่เฉยๆก็จะมีปัญหาถึงเขาเพราะฉะนั้น ถ้าเราจำจำได้ทนายของพี่สาวตอไหลนี่หัวโลนๆเนี่ยก็เคย เคยอวดประจำนะว่ารู้จักผู้การรู้จักนั่นจากนี่กินข้าวด้วยกันนั่นนี่เนี่ยผมบอกแล้วไม่ไม่ใช่สิ่งสิ่งดี สุดท้ายผิดมารยาททนายจะซ้ำไปนะถ้าเอามาประกอบในการต่อสู้คดี ก็คือหมายว่าพูดในระหว่างที่มีคดี เอ่อเพื่อที่จะข่มฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเหมือนกันครับ สาวคนนี้เนี่ย สิ่งที่เห็นชัดเลยนะสิ่งที่เห็นชัดเลย เมื่ออ้างแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็คืออ้างว่ารู้จักป่าไม้ มีลายมีนั่นมีนี่ผมไปก็เห็นนะก็คือการส่ง การ์ดเชิญมาในงานน้องวันนั้นเหมือนกับเป็นคนสนิทสนมอันนี้เนี่ย ป่านนี้คงนองสะดุ้งอะนะ <laughs> คนที่มาสนิทสนมเพราะอะไรเห็นไหมเจ้านาย เจ้านายส่วนสูงก็คือ เอ่อผู้บังคับบัญชา มันเด้งกลับมาต้องส่งหน่วยจาก ส่วนกลางมาทำเห็นไหม ทีนี้นี่อย่าว่าเขาไม่มองตรงนี้นะถ้าเขาไปตรวจสอบแล้วนี่ มีการ เขาเรียกว่าลงความเห็นไปในทางที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย บางทีก็อาจจะ มีปัญหาเยอะนะครับหน่วยงานของรัฐเพราะฉะนั้นนี่ ข้าราชการเราต้องทำเคร่งครัดกับกฎหมาย เป็น เป็นอย่างมากนะครับการเอื้อประโยชน์ต่อบุคคลอื่นซึ่งอ้างว่ารู้จักเรานี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้นักกฎหมายหรือว่าข้าราชการเหล่านั้นจะเจริญก้าวหน้า เพราะว่าหากสอบไปแล้วเหมือนผมวันนั้นนี่ตังหงิดตังหงิด ถ้าเรื่อง คือเรื่องที่เราพอใจนะ นักกฎหมายเราพอใจว่าเออทำอย่างนี้นี่ ได้รับความยุติธรรมเราคง ผมเองก็ไม่ได้มีส่วนหรอกนะแต่มีก็พูดกับหมูอ้วนอยู่ว่า สงสัยตรงนี้นี่เราไม่โอเคนะเพราะฉะนั้นเขาถึงไปที่ส่วนกลาง กรณีนั้นก็คือแทนที่จะวินิจฉัยว่าบุกรุกหรือไม่ หากจะไอ้นี่กันก็น่าจะพิจารณาว่านี่เป็นการบุกรุกนะหรือไม่ก็ตักเตือนอะไรก็ว่ากันไป แต่ วันนั้นนี่เท่าที่ดูก็คือพยายามไปบอกว่า เอ่อเข้ามา คือ คุณสมบัติในการเข้ามานี่ถูกต้องหรือไม่ นะพูดง่ายๆคือจะได้หรือไม่ได้ที่ตรงนี้ มันไม่ใช่ว่าเข้ามาตรงนี้ผิดหรือไม่ผิดมันคนละอย่างกันเพราะฉะนั้นนี่ผมว่า ป่านนี้เขามีปัญหาอยู่มั้งเออนี่เราพูดไปเฉยนะเดานะเจ้าที่ก็จะมาโกรธผมเพราะเรามองเฉยๆเรามองในฐานะคนภายนอกนะว่าการที่ถูกคนใดคนหนึ่งแอบอ้างแล้วการมันสอดคล้องกับดุลพินิจของเราในการปฏิบัติหน้าที่คือสอดคล้องว่าเอื้อประโยชน์ให้แก่เขาเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบกับหน้าที่การงานตัวเองนะอย่างน้อยนี่ถูกย้ายได้นะผมว่าเออ เพราะฉะนั้นนี่ตอนนี้สังคมไอ้สงครามระหว่างสองหน่อเนี่ยพี่น้องสองอันนี้สองสองท่านเนี่ยดูแล้วนี่ ดูแล้วจะประหัตประหารกัน มากเลย ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เกมเล่นๆแล้ว เพราะว่าต่างคนต่าง ทำ ทำให้คนมอง ด้อยค่าฝ่ายตรงข้าม เอ่อเป็นหลัก ถามว่าเป็นยังไงบางคนว่าเป็นกรรมหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าถามว่ากรรมกรรมนี่เดี๋ยวเขาก็สวนเรามานะ กรรมพ่อเลยอีกหนักก็อีกนะ แต่เป็นว่าไม่เป็นผลดีก็แล้วกัน ส่วนคดีซึ่ง เห็นว่าได้ไปหาเจ้าที่แล้วเหรอ เอ่อ การ การรับสารภาพหรือการจะสู้คดีเนี่ย ตอนนี้นี่เป็นเบื้องต้นนะว่าคือชั้นพนักงานสอบสวนนี่ถ้ารับสารภาพเลยคดีก็ไปไวนะ ก็จะส่งส่งส่งแป๊บเดียวก็ถึงศาลแล้ว แต่ไม่ใช่ว่ารับสารภาพผิดที่นี่เลยไม่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่โทษที่เจ้าพนักงานพนักงานสอบสวนสามารถปรับได้ทำได้เนี่ยไม่ได้ แต่คือมันจะไวเพราะว่า องค์ประกอบที่ต้องค้นหาความผิดมันไม่มี คือมันมันมีการยอมรับกันแล้ว คือการต่อสู้คดีก็คือการโต้แย้งกันในประเด็นต่างๆนะถ้าไม่มีการโต้แย้งกันเขาเรียกว่า รับกัน รับกันก็มันต้องพิสูจน์ละตัวนี้จะรับรูปไหนก็ไม่รู้จะรับรูปว่า โจทก์ได้ดีหรือจำเลยได้ดีก็ตามนะก็ต้องไม่ ถ้ารับกันทั้งสองฝ่ายก็จะไม่มีการพิสูจน์ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เร็วแต่ถามว่า ไม่รับตรงนี้ไปรับในศาลได้ไหมก็ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรแม้แต่บางคนเนี่ยชอบพูดเลยว่าขึ้นว่าไป ที่โรงพักบอกว่าผมไม่ให้การจะไปให้การชั้นศาลก็มีนะคน อาจจะดูหนังมาเยอะก็ได้ แต่ถ้ารับตรงนี้มันจะเร็วนะ แต่มันอาจจะไม่มีผลดีกับใครบางคนที่ ดูแล้วไม่ค่อยได้ทำงานนะผมไม่ได้ว่าใครนะตัวนี้อันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีสำหรับ คนมองเขาวันนี้นี่ให้พวกเราติดตามคู่นี้นะตอนนี้นี่คู่คดีใหญ่ ก็ ไม่มีประเด็นเลยนะ ไปดู คู่นี้ว่าสุดท้ายพี่น้องเขาจะประหัตประหารกันจริงไหม จะสมน้ำหน้ากันจริงไหมหรือว่านี่คือการหวังดีต่อกันที่บอกว่า จะลงแล้วนะจะลงแล้วนะ ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะนี่ถ้าเป็นการหวังดีต่อกันนี่คือการเตือนแต่ถ้าเป็นการประหัตประหารกันก็คือการทำให้ คู่คู่ที่เราโต้เถียงกันหรือต่อสู้กันเนี่ย ถูกด้อยค่า เพราะว่าถูกด้อยค่าอะไรการพูดเป็นการชี้นำอยู่แล้วนะถูกด้อยค่าจากความคิดของคนอื่นนั่นเองมีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ